สวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่างทำนานนะครับ วันนี้นะครับก็จะพามาเปลี่ยนเป็นเคสนะครับ เคสกุญแจรถยนต์ HONDA นะครับผมเป็น HONDA Jazz นะครับ เป็นเคสสองปุ่มนะครับเรียกว่าเคสสองปุ่ม ผมได้ทำการสั่งซื้อมานะครับผมจากในเว็บไซต์ Shopee นะครับ Shopee ก็ราคาอยู่ที่ราคา สามสิบเก้า บาทนะครับผมค่าส่งอยู่ที่ สี่สิบห้า บาทนะครับผมรวมเป็น แปดสิบสี่ บาทนะครับ แต่ผมมีส่วนลดของใช้ Coin นะครับ ใช้ Shopee Coin ก็เลยลดอีก สิบ บาทนะครับ ราคาที่สั่งซื้อจริงๆอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ บาทนะครับผมถูกมากนะครับ ถ้าเราไปทำที่ร้านก็หลายร้อยอยู่นะครับผม ตัวนี้เราสั่งซื้อเองเลยนะครับ แนะนำให้สั่งตามตามรุ่นนะครับผมมันก็จะเป็นของ HONDA นะ HONDA สองปุ่มนะครับ HONDA สองปุ่มก็จะคล้ายๆกันหมดเลยนะครับผมราคาถูกมากนะครับ อยู่ที่ สามสิบเก้า บาทนะครับ ค่าส่งก็เบ็ดเสร็จรวมไม่ถึงร้อยนะครับ แค่ เจ็ดสิบ กว่าบาทเองนะครับผมถูกมากนะครับผมกุญแจตัวนี้เป็นกุญแจรีโมทนะครับ เราจะแกะรีโมทตัวเดิมออกมาก่อนนะครับ ก็จะมีตัวชุดรีโมทนะครับแล้วก็กุญแจลูกเดิมนะครับผมเราไม่ได้เปลี่ยนกุญแจด้วยนะ เราจะเปลี่ยนเฉพาะเคสนะครับผมอ่าในในในกล่องในชุดที่เราซื้อมานะครับผม สามสิบเก้า บาทมีอะไรบ้างมาดูนะครับผมก็จะมีมีบล็อกกุญแจนะครับ มีน็อตนะครับ แล้วก็มีตา HONDA มีโลโก้ HONDA นะครับผม HONDA อ่านะครับเดี๋ยวเราจะลองดูนะครับก็โลโก้ HONDA ก็จะติดอยู่ตรงนี้นะครับเราจะติดเลยนะครับผมติดเรียบร้อยนะครับ เราก็ดูที่ชุดรีโมทนะครับผมรีโมทตัวนี้จะมีไฟอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะแกะดูนะครับแล้วถ้าถ้าคนไหนฐานอ่อนนะครับเราก็เปลี่ยนฐานได้เลยนะครับ ถ้าใครจะเปลี่ยนฐานก็เปลี่ยนได้เลยนะครับผมตอนนี้ผมไม่เปลี่ยนฐานนะเพราะฐานยังดีอยู่นะครับ แค่เคสมันแตกนะครับผมประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ประกอบเข้าไปที่เคสใหม่นี้นะครับ ผมมาเทียบเคียงดูนะครับว่าตรงกันไหมนะครับอ่าล็อกเข้าได้นะครับ ผมเข้าได้สวยนะครับ กุญแจกุญแจจะมีจะมีน็อตตัวเดิมนะครับ ให้ใช้ครีมนะครับ ผมหมุนน็อตตัวเดิมออกก่อนนะครับ ก็ ใส่เข้าไปนะครับ มันจะมีด้านของมันนะครับผมใส่ให้ถูกด้านนะครับตามตาม ใส่จากด้านบนมานะครับใส่จากด้านบนแล้วก็เลื่อนลงมา แล้วก็ใส่ให้แน่นนะครับล็อก เรียบร้อยนะครับสนิทเรียบร้อยนะครับลองกดปุ่มดูนะครับ ไฟขึ้นปกตินะครับ เรียบร้อยแล้วครับผมก็ขันน็อตนะครับขันน็อตให้แน่น เรียบร้อยนะครับผมสำหรับการเปลี่ยนเคสกุญแจนะครับผมสไตล์ช่างทำนานก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามและ Subscribe ด้วยนะครับราคาถูกมากนะครับผมไม่ถึงร้อยบาทนะครับเปลี่ยนเองได้ง่ายๆนะครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ